สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาที ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนอื่นก็ขอสรุปคู่ วี ไอ พี ของผมที่ให้ไว้นะครับ คู่ระหว่าง แอล เอ เอส เค Lin นะครับ กับ ริดบูซาวกผลก็ปรากฏว่าครึ่งนี้ คู่นี้นั้นยิงในนาทีที่ แปด นะครับ แต่รู้สึกว่าน่าจะยิง ด้วยเรทราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ น้ำประมาณ เจ็ด นะครับสำหรับผู้ที่ติดตามในคู่นี้ก็น่าจะรับทรัพย์ทำกำไรกันไปนะครับ ส่วนตัวแถมอีกตัวหนึ่งก็ถือว่าทำกำไรได้เช่นเดียวกันนะครับนะสำหรับสมาชิกท่านใดที่สนใจบทวิเคราะห์ฟุตบอลจากผมจากทีมงานเสือ สี่สิบห้า นาทีนะครับ ก็ให้แอดไปที่ แอท สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นแล้วก็บอกว่ามาจากช่องลงเป็นยิงของผมนะครับนะท่านก็จะได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี ฟรีทันทีนะครับ ในกลุ่มก็มีพี่เสือที่เก่งๆอีกหลายท่านนะครับ รวมถึง วี ไอ พี ของแอดมินนะครับที่คอยคัดบอลเอาไว้ให้ทุกท่านนะครับ ที่เป็นสมาชิกนั้นได้เอาไว้ลงทุนกันนะครับ ท่านก็เลือกลงทุนเอาครับ วันละ สองถึงสาม คู่นะครับ ได้แล้วก็พอนะครับ เพราะเราเป็นนักลงทุนนะครับ ไม่ใช่นักพนันนะครับอ่ะวันนี้ก็จะพาไปนะครับ วิเคราะห์ฟุตบอลนะครับ คู่ วี ไอ พี ของผมนะ เดี๋ยวผมมีตัวแถมให้ด้วยครับ วันนี้จัดให้ สอง คู่อีกเช่นเคยครับ คู่แรกนะครับเป็นคู่ วี ไอ พี ผมเลยครับฮอลแลนด์เอเดวิซี่นะครับ แข่ง สองทุ่มครับ คู่ระหว่าง อาเซตอักมาพบกับ พี เอส วี ไอโอเฟนนะครับ คู่แถมของผมนะครับไปที่ฟุตบอล ลาลิก้าสเปนนะครับ แข่งเวลาเที่ยงคืนครึ่งแอตเลติโกมาดริดพบกับอาราเบสนะครับ ฝากไว้ สอง ตัวนะครับ เดี๋ยวจะพาไปวิเคราะห์คู่ วี ไอ พี ของผมครับ คู่ระหว่าง อาเซตอักมาพบกับ พี เอส วี ไอโอเฟนครับ ก่อนอื่นไปดูตารางคะแนนทั้งสองทีมกันครับ ในนัดนี้จะเป็นนัดที่ ยี่สิบเจ็ด ของฤดูกาลนะครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้าน อาเซตอักมานะครับ ทีมอันดับที่ สาม ของตารางแข่งไปทั้งหมด ยี่สิบหก นัด ชนะ สิบห้า เสมอ เจ็ด แพ้ สี่ ยิงได้ หกสิบเอ็ด เสีย สามสิบแปด นะครับ เก็บได้ ห้าสิบสอง คะแนนนะตามหลัง พี เอส วี อยู่ สาม คะแนนด้วยกันนะครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่าง พี เอส วี วันนี้ครับอยู่อันดับ สอง ของตาราง แข่งทั้งหมด ยี่สิบหก นัด ชนะ สิบหก เสมอ เจ็ด แพ้ สาม ยิงได้ ห้าสิบเก้า เสีย ยี่สิบแปด เก็บได้ ห้าสิบห้า คะแนนหลังรองจากฝูงนะครับ ก็ตามหลังอาแจกอยู่ ประมาณ แปด แต้มด้วยกันนะครับ ถ้าชนะวันนี้ก็จะไล่เหลือแค่ ห้า แต้มเท่านั้น ก็ถือว่าแรงจูงใจนั้นดีทั้งคู่นะครับสำหรับเจ้าบ้าน อาเซนั้นถ้าชนะก็จะมีแต้มเท่า พี เอส วี นะครับ ก็น่าจะใส่กันสนุกเลยทีเดียวทั้งสองทีม ไปดูฟอร์ม ทั้งสองทีมครับ อ่ะผมจับหกนัดล่าสุดที่เคยเจอกันมานะครับอ่า อาเซอักมาชนะสามเสมอศูนย์แล้วก็แพ้สามครับผัดกันแพ้ชนะอย่างละสามนะครับมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกทั้งหมดสี่จากหกเกมนะครับส่วนสกอร์สูงเต็มเวลานั้น ห้าจากหกเกมเลยทีเดียวนะครับนะถือว่าเวลาเจอกันนั้นยิงกันออกสกอร์สูงเยอะเลยทีเดียวนะครับนัดล่าสุดนะครับแข่งเมื่อวันที่สิบสี่เดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับเป็น พี เอส วี เปิดบ้านพ่ายให้กับ อาเซอักมาไป หนึ่งสาม นะครับก็จบสกอร์สูงในเรทราคาครึ่งครบลูกนะครับ ไปดูฟอร์มของ อาเซอักมาหกนัดล่าสุดครับหกนัดล่าสุดของ อาเซชนะห้าเสมอศูนย์แพ้หนึ่งนะครับฟอร์มถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับชนะห้าจากหกเกมเลยทีเดียวมีสกอร์ ในครึ่งเวลาแรกนะครับห้าจากหกเกมแล้วก็สกอร์สูงเต็มเวลานั้นก็ห้าจากหกเกมเช่นเดียวกันนะครับถือว่าฟอร์มของอาเซอักมานั้นดีมากๆแล้วก็มีการยิงประตูได้เกือบทุกนัดเลยทีเดียวนะครับที่ลงสนาม ส่วน พี เอส วี หกนัดล่าสุดนะครับชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งครับก็มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกทั้งหมดนะครับ หกจากหกเกมเลยทีเดียวนะครับสกอร์สูงเต็มเวลาสี่จากหกเกมนะครับมียิงได้แล้วก็เสียประตูทุกนัดเลยทีเดียวนะครับที่ลงสนามในหกนัดล่าสุดนะ ส่วนฟอร์มการยิงประตูทั้งสองทีมหกนัดล่าสุดอาเซอักมานั้นยิงไปถึงสิบเจ็ดประตูนะครับคิดเฉลี่ย สองจุดแปดสาม ต่อเกมเกมรุกช่วงนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับ ส่วน พี เอส วี ไอโอเฟนนะครับยิงไปสิบสองประตูคิดเฉลี่ยก็ สองจุดศูนย์ศูนย์ ต่อเกมนะเกมรุกก็ดีเช่นกันครับที่ผมจับมาในวันนี้ก็คือเป็นบอลที่มีเกมรุกดีด้วยกันทั้งคู่ครับนะ ส่วนนะครับ เกมรับนะครับนะหกนัดล่าสุดอาเซอักมานั้นเสียไปเจ็ดประตูนะครับคิดเฉลี่ยก็นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งหก ต่อเกมนะครับส่วน พี เอส วี นั้นนะครับเสียไปเก้าประตูนะครับคิดเฉลี่ย หนึ่งจุดห้า ต่อเกมนะครับ ก็ทั้งสองทีมนั้น มีทั้ง ยิงประตูได้นะครับเป็นบอลเกมรุกทั้งสองทีมเลยแล้วก็มีเสียประตูทั้งสองทีมนะครับซึ่งมันก็สอดคล้องกับราคาในวันนี้นะครับที่ผมจับมานะครับก็เปิดมาที่ราคาเสมอนะครับคู่นี้จ่ายน้ำให้กับเจ้าบ้านนั้น หนึ่งจุดศูนย์หก เลยนะครับนะตอนแรกแล้วก็จ่ายให้ทีมเยือนนั้น ศูนย์จุดแปดสี่ ปัจจุบันนะครับราคายังเท่าเดิมครับเสมอกันนะครับแต่นะครับปรับน้ำนะให้เจ้าบ้านลดลง ศูนย์จุดเก้าแปด แล้วก็ให้ทีมเยือน ศูนย์จุดเก้าสอง นะคู่นี้เจ้านั้นมองว่านะ ต้องการกินน้ำครับคู่นี้นะไม่เปิดน้ำเต็มนะครับเปิดมาน้ำเก้าสองฝั่งเลยเดียวสกอร์สูงต่ำนั้นอยู่ที่สามลูกนะครับไปดูราคาพูครับราคาพูเปิดมาตอนแรกบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่าย สองจุดแปดศูนย์ ถ้าเสมอกันจ่าย สามจุดหกศูนย์ และถ้าทีมเยือนชนะจ่าย สองจุดสามศูนย์ เจ้าให้ความสำคัญไปกับ พี เอส วี ก่อนครับนะ ตอนแรกนะครับแต่ปัจจุบันนะครับครูบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่าย สองจุดหกศูนย์ ปรับเจ้าบ้านลดลงนะครับ และถ้าเสมอกันจ่าย สามจุดหกศูนย์ นะและถ้าทีมเยือนชนะจ่าย สองจุดสี่ห้า นะครับตอนนี้เจ้าเริ่มให้ความสำคัญมาที่เจ้าบ้านครับเพราะว่าฟอร์มเจ้าบ้านนั้นก็ ดีเลยทีเดียวนะครับชนะจากห้านะครับตอนแรกให้ พี เอส วี เป็นต่อนะครับ เหนือกว่านิดๆนะครับแต่นะครับผมมองว่าคู่นี้นะฮะเรามาลุ้นประตูจากทั้งสองฝั่งครับด้วย เป็นบอลเกมลุกด้วยกันทั้งคู่เฉลี่ยยิงนัดละสองลูกเลยทีเดียวแล้วก็มี เสียประตูทั้งสองทีมเช่นเดียวกันนะครับคู่นี้นะครับถ้าจะเสมอก็จะเสมอกันแบบมีสกอร์ครับแต่ผมว่าเจ้าไม่ไม่น่าจะมองว่าคู่นี้จะเสมอครับเพราะเจ้านั้นมา ปรับน้ำนะเพื่อกินน้ำทั้งสองฝั่งเลยทีเดียวคู่นี้มองว่าจะมีผลแพ้ชนะครับนะ อาจจะเป็นเจ้าบ้านชนะ สองหนึ่ง หรืออาจจะเป็นทีมเยือนชนะ สองหนึ่ง ได้เลยนะครับในคู่นี้เพราะฉะนั้นแล้วสูงแรกในวันนี้นะครับผมให้ไปคู่ระหว่าง อา แซด อักมาพบกับ พี เอส วี ไอโฮเฟนนะครับแข่งเวลา สองทุ่มครึ่งนะครับสมาชิกท่านใดสนใจบทวิเคราะห์ฟุตบอลจากผมจากทีมงานเสือ สี่สิบห้า นาทีรวมทั้ง วี ไอ พี ของแอดมินกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีนะครับสนใจเข้ากลุ่มฟรีรับบทวิเคราะห์ฟุตบอลรับฟุตบอลเอาไว้ลงทุนก่อนใครให้แอดไปที่ แอท สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับจากกันวันนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ